เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย พี่
พาวับพาวับนี่คือสถานที่ใหม่ร้านที่สองที่เราจะจะมาชิมกัน
นี่เรามาถึงแล้วใช่ไหม
ใช่นี่คือ Living room cafe นะครับเป็นร้านกาแฟร้านที่สองที่พาคุณแบงค์ทรงไทย
Living room ครับ
มาชิมว่ากาแฟที่นี่เด็ดโดนดึงเด้าขนาดไหน
ครับผม มันขนาดนั้นเชียว
ไปเลยพร้อมยัง
ครับผมไป
ไปเลยเลย ครับผมนี่เข้ามาในบรรยากาศของ Living Room Cafe แล้วมารู้จักกับเจ้าของร้านกันหน่อยครับชื่ออะไรครับแนะนำเลย
สวัสดีครับ ชื่อพันธ์นะครับ เป็นเจ้าของร้านครับ Living room cafe ครับ
ครับผมเออร้านนี้อยู่ตรงเคียงน้ำเลย
ใช่ครับอยู่ด้านหน้าครับ
ซึ่งเป็นร้านของใครนะ
เป็นร้านของคุณพ่อครับ
คุณพ่อนั่นเองนะครับนี่ก็ได้สองอย่างเลยกาแฟด้วยแล้วก็อาหารด้วยเอาเมนูเมนูก่อนเพราะว่าอันนี้
ครับ ครับ
อันนี้น้ำอะไรครับ
อ่าอันนี้เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะครับ
โอ้โหคุณแบงค์คุณแบงค์ชิมก่อน
อันนี้เราจะ ปั่นแบบนี้แล้วก็
อ่าคุณชิมเลยอันนี้
เสิร์ฟแบบนี้ทุกแก้วครับ มันจะล้นๆหน่อยเหมือนเราทำเหมือน
อ๋อ ต้องต้องพูนขึ้นมาไหมเออนี่ร้อนๆนี่ชื่นใจนะ
ใช่
ใจครับใจ
แบบลาวาภูเขาไฟอะไรอย่างเงี้ย
ชื่นใจ
อืม
เออ
เออ
มีมีสตรอเบอรี่เป็นเม็ดๆด้วยนะครับอ่าแบบ
ใช่นี่นี่เดี๋ยวผมตักให้ดู
อร่อยอร่อยอร่อยนี่สตรอเบอรี่
โอเคไปนี่เลยครับอันนี้เลย
อันนี้จะเป็นของทางร้านเรานะครับ จะเป็นอเมริกาโน่ on ice นะครับ
พิเศษที่นี่เลย
ใช่ครับ
อเมริกาโน่
on ice ครับ
on ice
โอ้โห
นะครับพี่โดดอะ
อะ
สไลด์
ครับ
ใช่ไหมต้องดูดสไลด์ขึ้นมา
คือด้านล่างนะครับ เราจะรองด้วยไซรัปฮาเซลนัทนะครับ จะเป็นกลิ่นหอม
พอแล้วพอแล้ว
ครับ แล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่สองช็อต แล้วก็ราดลงบนกาแฟเลย เอ้ย ลงบนน้ำ
โรย
คือแบบเป็นรสชาติกาแฟดิบดีแล้วแล้วอะไรนะข้างล่าง
แข็งเลยครับ เป็นไซรัปฮาเซลนัทครับ
นี่นะครับมันก็จะ คือไม่ไม่ได้รสชาติกาแฟซะเดียวแต่ว่ามันก็สองรสชาติละมุนละมุนนะ
อ่ะสมกัน
อันนี้น่าชิมน่าชิมอ่าอะไรนะ
อเมริกาโน่ on ice ครับ
อเมริกาโน่ on ice
ออนไอ
ครับ
เอาข้าวก่อนรู้สึกว่าคุณแบงค์จะหิวข้าวใช่ไหมเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ชิมอาหารร้านนู้น
ใช่ ผมเล็งอันนี้ไว้
อันไหนฮะ
นี่นี่
อะไรอะไรเอ่ย
อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นข้าวหน้าลาบกรอบนะครับ
ครับราบกรอบ
พอดี อ่าลาบกรอบนี้จะเป็น signature ของร้านใหญ่นะครับแล้วจะอัน
เอาชิมเลย
อ๋อ
นี้เรามาทำเป็นอาหารจานเดียว
อ๋อ เป็นจานเดียว
ผมชอบนะมีข้าวนี่นะครับ ข้าวนูโว
อะไรครับนูโว
ข้าวกล้องครับ
โอ้ยโดนหนึ่งโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง
ไม่น่าเล่นเลยนะครับอันนี้ อันนี้อันนี้ไปดูต่อไปเลยพี่โดด
ลองลองเลยลองเลย
เอาดูไปอันนี้อะไรครับ
อันนี้จะเป็นอ่าข้าวต้มยำทะเลแห้งทะเลนะครับ
เออเอา
ครับจะเราจะคล้ายๆกับแกงเขียวหวานทะเล แกงเขียวหวานแห้งครับ แต่ว่าเราเป็นต้มยำอันนี้จะเข้มข้นมาก
อืม ผัดแห้งผัดแห้ง
อืม
อ๋อ
นี่ครับ อร่อย
แล้วแล้วถ้าไม่ชอบข้าวเรามีนี่
มีนี่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ
ครับ ก็มีหมึกกรอบด้วยใช่ไหม
เป็น ใช่ครับอันนี้เราจะใช้เป็นสูตรของเยาวราชเลยนะครับ
หมึกกรอบแล้วก็ เฮ้ยอันไงไม่ต้องไปถึงเยาวราชมาชิมที่นี่
อ่ะ มาที่นี่เลย
คือเรื่องเรื่องอาหารนี่ผมไม่ค่อยห่วงร้านนี้แล้วใช่ไหมแต่ว่าเรื่องกาแฟก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะนั้นมาได้
มาผมยิ้มให้
หนึ่งถึงสอง แล้วก็ไฮไลท์ที่ลืมไม่ได้นี่คือ
อันนี้เป็นบราวนี่นะครับ เป็นบราวนี่
นี่
นี่
แล้วก็เราจะมีวิปครีมให้ด้วยนะครับ บราวนี่ที่นี่จะแบบ
โอ้โห
อร่อยมากๆมันจะเนื้อแน่น
อร่อยมากๆแล้วจริงๆอร่อยจริงๆ
แล้วก็จะไม่แข็งแต่ว่ามันจะ นุ่มแล้วก็แน่นครับ
เนื้อแน่นเนื้อแน่นอร่อย
คือว่าทานกาแฟด้วยนะกาแฟเข้มแล้วก็ ตัดกับหวานๆอย่างนี้นะมันแบบ
เข้ากันเข้ากัน
ละมุนลิ้น
อืมเข้ากันน่าดูเลย
นะก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่ามากับ Living room
คาเฟ่ครับ
คาเฟ่ครับผม
cafe เจ้าของร้านหล่อๆชื่อว่าน้อง
ชื่อพัดครับ
น้องพัดนะครับนี่มาสั่งได้กับคนนี้ได้เลย
ครับ
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
กี่โมงกี่โมง
ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าครับ ถึงประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มครับ
อยู่ตรงไหนครับร้านอยู่ตรงไหนครับบางคนไม่
โอ้โห
ร้านอยู่หน้าร้านอาหารร้านเคียงน้ำครับเข้า
ได้อยู่ตากไม่รู้ หน้าร้านเคียงน้ำ
ครับ แล้วก็วิ่งมาเส้นอ่า
เส้นไหน
เส้นป่ามะม่วงริมติดริมน้ำนะครับ
อ่าต้องมาที่เส้นป่ามะม่วงนะครับเลาะริมน้ำเลยแต่ถ้าถ้าหาไม่เจอก็ร้านเคียงน้ำนั่นเองอยู่ด้านหน้าเลยกับ
อ่า มา
Living room cafe
ครับ
วันนี้เราขอกินข้าวกันก่อนวันนี้ขอบคุณเจ้าของร้านมากครับวันนี้คนกำลังเยอะเลยอ้าวขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
วงทรงไทยไง
เออ
เพลงเพลงเพลงอะไรนะเพลงใหม่เมื่อกี้ปิดตา
ข้างหนึ่งครับ
ปิดตาข้างหนึ่ง
เออเออยังไง
อีกเพลงหนึ่งผมว่าดีกว่าเพลงอ่า มันไม่ง่ายอ่ะ
โอ้ยโดนโดนโดน
เคยฟังนะ
ผมเคยฟังอยู่
ใช่ใช่
ท่อนฮุกท่อนฮุกนี่ติดหูเลย
ใช่มันง่ายเกินไปใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ร้องร้องไงนะพี่ร้องไงนะ
มันไม่ง่ายกับฉันหรอก
มันแรปๆหน่อย
เว้ยทั้งชีวิตต้องการแค่
กูว่ามันจะเจ๊งก็เพราะอย่างเงี้ยมึงร้องไงใช่ไหม
ผมชอบเพลงนะดอกดอกฟ้าก็ดีนะ
เคยฟังเนี่ยเพลงอะไร
เออดอกฟ้าร้อง
ดอกทอง
ดอกไม่ใช่ดอกฟ้า
ดอกฟ้าร้องไงร้องไง
ดอกฟ้าต้องกลายเป็นเขาที่พาไป
มึงไปเล่นที่บ้านเถอะไอ้เหี้ยพอ
มึงตีกลองเหมือนเดิมดีแล้วชิบหาย